สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ การเมืองเรื่องการหวย ลุงตู่เนี่ยขออิจฉาหน่อยเถอะ ผมเนี่ยคุยหวานขานเพราะ เรียกว่าประจบประแจงสารพัดเพื่อเอาใจแฟนๆแทบทุกวัน นานถึง สี่สิบหก ปี แต่ผลที่ได้มีสามอย่าง เงียบเฉย หมายสาร และระวังกระบาลมึงให้ดีเถอะไอ้เฒ่า เป็นงานไป ผิดกับนายกลุงตู่ทั้งที่นานๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ หวานเจี๊ยบแบบปรุงรสไม่เป็นสักที แต่แฟนคลับเพียบ มีทุกเพศทุกวัยซะด้วย เรียกว่าทั้งพ่อยกแม่ยกลูกยกหลานยก ครบทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศ เมื่อวานเห็นรุ่นลูกยกหลานยกอยู่ราย ติ๊กตอกถึงลุงตู่ดูแล้วฟังแล้วใครไม่อิจฉามาหยิกขาผมได้เลย ไม่เชื่อก็ลองฟัง สกุลทิพย์สุขแก้ว สำหรับคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะคะ ทุกย่างก้าวทุกก้าวเดินของลุงตู่ ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายค่ะ ลุงตู่ขา ท้อได้แต่อย่าถอย พักได้แต่อย่าหยุดนะคะ ทำให้ถึงที่สุดค่ะ ปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเส้นทางที่ลุงตู่ทำถูกต้องแล้วค่ะ ในฐานะประชาชนอย่างยาย ก็พร้อมที่จะหนุนลุงตู่อย่างเต็มที่เลยค่ะ รักลุงตู่นะคะ โบกมือสัญญาณนิ้ว I love you เป็นแบบนี้ทุกที มีมารผจญลุงตู่ทีไร ทั้งกำลังใจ ทั้งดอกไม้ออนไลน์วิบวิบวับวับ ส่งกันมา ลุงตู่คะ ลุงตู่ขา ลุงตู่ครับ เต็มไปหมด สักดอกถึงผม หรือฝากถึงลุงป้อม ถึงพี่ธรรมนัสก็ไม่มี ทุกกำลังใจมีเท่าไหร่ พี่น้องเหนือใต้ออกตก เทให้ลุงตู่คนเดียว นายกทำดี นักการเมืองด้วยกันมองไม่เห็นไม่เป็นไร ขอเพียงประชาชนผู้มีธรรมในหัวใจเห็น และส่งผ่านเทพไอทีมาเป็นพยานรับรู้ ลุงตู่พร้อมสู้ตาย จากลุงตู่ขา ท้อได้แต่อย่าถอย พักได้แต่อย่าหยุดนะคะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อวาน ยี่สิบ มกราคม หกห้า เห็นกรีดกราดตลาดแตกกันทุกช่องสื่อ หลังประชุมที่ทำเนียบเสร็จ เจอนักข่าวรอสัมภาษณ์ นายกยิ้มเป็นน้ำผึ้งแช่อิ่มให้ พร้อมเอื้อนโอดเอ่ยจำตันจา สวัสดีจ้า เดี๋ยวรอฟังจาก Press Release มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละ ทำเอาพวกที่รับออเดอร์มาตั้งคำถามขย่ำหัวนายกถึงกับเซ่อไปครึ่งวิ ยิ่งได้เห็นโพสต์คลิปที่ธนกรวังบุญคงชนะโฆษกสำนักนายกนำมาเปิดจนเป็นข่าวแช่จอโทรทัศน์ทุกช่องด้วยแล้วนายกเปิดเพลงอย่ายอมแพ้ของอ้อมสุนิสาสุขบุญสังจากโทรศัพท์มือถือแล้วร้องคลอไปด้วยอย่ายอมแพ้ พร้อมบอกกับทุกคนในห้องประชุมว่า ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว ทุกคนอย่ายอมแพ้ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรา ขอบคุณรัฐมนตรีรองนายกทุกคน เรากำลังทำภารกิจสำคัญของประเทศชาติในเวลานี้ โมเมนต์นี้ของนายก เรียกว่าหักมุมการเมืองโฉดสู่โหมดฮึกมันฮา ทำเอาแต่ละคนจูนเครื่องตามแทบไม่ทัน การเมืองเรื่องอำนาจนั่นนะ อ่านหมากอ่านเกมระหว่างพรรคแก้มลิงลุงป้อมกับพรรคพลังประชารัฐในฐานะพรรคแกนที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายก อ่านยังไงก็อ่านกันไปแต่ขอบอกไว้อย่าง อย่าอ่านแบบอ่านหนังสือปกขาวที่รู้ตอนจบจนขึ้นใจตั้งแต่ยังไม่ทันได้อ่าน ในเกมล้มตู่สู่การล่มชาติที่มาในมาดเพาะหนอนในเนื้อเป็นเชื้อก่อสงครามตัวแทนครั้งนี้นั้น ตาอินตานานะมันมีอยู่แล้วแต่ตาอยู่ที่มันนึกว่ามันจะได้เป็นนะมันฉลาดก็ให้มันเป็นท่านเซอร์นอนฝันแฉะคาคลับเฮาอยู่นั่นแหละส่วนตู่โง่แต่ตู่ไม่มีวันแพ้ใครอยู่แล้ว ครับ การเมืองเป็นเรื่อง wait and see ต่างคนต่างว่า I have my way ฉะนั้นกองหนุนกองเชียร์ก็ต้องมั่นใจในทีมอย่าวอกแวกไปตามสำนักข่าวปกขาวที่เขย่าเอามันท่าเดียว ผมมีข่าวอยากให้อ่านเป็นสารตั้งต้นกันไว้สักข่าว อย่าเพิ่งถามว่าอะไรเป็นอะไร ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีสันติชัยนิรามัย รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปพันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รองผู้บังคับการปปปพันตำรวจเอกอัครเดชเกียรติเอี่ยมผู้กำกับการสี่บกปคมรักษาราชการแทนผู้กำกับการสามบกปปป พันตำรวจเอกเกรียงไกรขวัญไตรรัตน์ผู้กำกับการสอบสวนบกปปป พันตำรวจเอกรัชภูมิกุสุมาน ผู้กำกับการหนึ่งบกปปปนำกำลังร่วมกับนายทวีปวุฒิบาทุกาจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล บุกตรวจค้นบริเวณไปรษณีย์เอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย และปั๊มน้ำมันบางจากสาขาเอราวัณจังหวัดเลยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าบกปปปได้รับเรื่องร้องเรียนมีกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ นำสลากที่ได้รับการจัดสรรโควต้ามาปั่นราคา ทำให้ราคาขายสลากในท้องตลาดมีราคาสูงขึ้น จึงได้ประสานกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สืบสวนหาข่าวกว่า สอง เดือน วางแผนเข้าตรวจสอบไปรษณีย์ในพื้นที่จังหวัดเลย จนพบการกระทำผิดดังกล่าว คือพบกลุ่มบุคคลที่ได้รับสลากจากพนักงานไปรษณีย์เอราวัณ โดยไม่ผ่านระเบียบขั้นตอนที่ถูกต้อง ก่อนนำสลากจำนวนหนึ่งบรรจุใส่ถุงผ้าไปรษณีย์ออกทางด้านหลัง แล้วนำไปขึ้นรถตู้โตโยต้าสีบรอนซ์ทอง ทะเบียน นขสามห้าสามหกเลย ที่จอดเตรียมไว้ เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสังเกตการณ์จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ พบนายชัยสิทธิ์แยบสูงเนินผู้ขับ และนางสาวปวีณาศรีโนนสุข ตรวจพบสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมกล่องไปรษณีย์กว่า สองร้อย กล่องในรถ ไม่มีใครรับเป็นเจ้าของ เจ้าหน้าที่อีกชุดตรวจค้นรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีบรอนซ์ทะเบียนขอลอห้าแปดสองหนึ่งขอนแก่น จอดอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากสาขาเอราวัณ นางกัญญาศรีบุรินทร์คนขับ พบกล่องไปรษณีย์บรรจุสลากกินแบ่งรัฐบาล หกสิบห้า กล่อง บรรจุในถุงผ้าไปรษณีย์กองรวมอยู่ในรถ นางกัญญารับว่าไม่ใช่เจ้าของสลากที่แท้จริง เจ้าหน้าที่นำตัวพร้อมสลากของกลางไปที่สถานีตำรวจภูธรวังสะพุงจังหวัดเลย เพื่อตรวจสอบละเอียด พบสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมด สองแสน ใบ มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ก่อนนำสลากทั้งหมดคืนแก่ผู้ครอบครองเพื่อดำเนินการต่อไป คนเหล่านั้นรับว่าร่วมกับพนักงานไปรษณีย์เอราวัณลักลอบนำสลากออกมาให้โดยไม่ผ่านระเบียบขั้นตอนที่ถูกต้องจริง มีนายไพโรจน์หรือกล้วย อุตรนคร พนักงานไปรษณีย์เอราวัณกับพวก ช่วยลักลอบนำออกมาให้ ได้ค่าตอบแทนกล่องละ หนึ่งร้อย บาทกับทางไปรษณีย์ที่อำนวยความสะดวก ปัญหาลอตเตอรี่ขายเกินราคาเมื่อ สิบสี่ มกราคม นายกตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาในจำนวน ยี่สิบเอ็ด คณะกรรมการนั้น ก็อยากให้สังเกตว่าในงานค้นหาแหล่งมาเฟียปั่นหวยเกินราคารอบนี้นั้น มีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเป็นประธาน และนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกเป็นรองประธาน การปราบมาเฟียหวยเกินราคามันเกี่ยวอะไรกับการเมือง ผมจะไปรู้หรือที่อยากให้รู้เพิ่มเติมก็คือว่า หนุมานเผาลงกา ขาหวยทั้งหลายอาจจะได้เห็น อยากให้ตามเขม้นมองกันไว้ เผลอๆมันจะลามไปอาจถึงตำรวจท้องที่หรือหน่วยอื่นไปจับก็แค่ผักชี แต่เมื่อเห็นหน่วยงานที่ออกปฏิบัติการคือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเป็นผู้บัญชาการและสั่งงานนี้เอง เพลงของอ้อมสุนิสาคงกลับมาฮิตอีกรอบแน่ เป้าหมายผมอยากปราบผู้มีอิทธิพลทั้งหมด ผู้มีอิทธิพลคือพวกที่รังแกชาวบ้าน เช่น ประมูลงาน ใครประมูลแข่งก็ไปข่มขู่ การทำตัวเป็นมาเฟียต่างๆ ผมว่าหมดยุคแล้ว สมัยนี้มาเฟียทหารมาเฟียนักการเมืองน้อยลง มีชื่อที่ดังๆอยู่บ้างแต่พฤติการน้อยลง เราจะไม่ไปยุ่งแต่ถ้าคุณยิงใครตายเราตามจับได้แน่นอน มั่นใจมีความสามารถพอและไม่เกรงอิทธิพล ซึ่งผมทำหน้าที่เรื่อยมาตั้งแต่เป็นผู้กำกับหนึ่งบกปเช่น หลงจู้สมชาย บัญญินโกลัก กรณีหลงจู้โลกโซเชียลบอกว่าสร้างภาพจับไม่ได้จับจริง แต่เราได้ทำให้เห็นว่าจับจริงไม่ใช่จับธรรมดา ดำเนินคดีทุกคดีทั้งฟอกเงินคดีฆ่าซึ่งจะจัดฉากไม่ได้ อยากปราบปรามผู้มีอิทธิพลตัดวงจรการเกิดอาชญากรรมพวกมาเฟียอาวุธเถื่อน ตั้งใจจะกวาดล้างให้หมดเพราะไม่เกิดเหตุดีกว่าเกิดเหตุแล้วจับได้การจับป้องปรามไปในตัวอย่างโลกโซเชียลมีอะไรผิดกฎหมายมากมายต้องเข้าไปควบคุมปราบปรามต้องตรวจสอบจับกุมอย่างต่อเนื่อง เนี่ยพลตำรวจโทจิรภพให้สัมภาษณ์มติชนไว้ตอนขึ้นเป็นผู้บัญชาการเมื่อกันยาหกสี่ นายตำรวจท่านนี้ต้องจับตาบทบาทกันไว้เลยทีเดียวถ้าเป็นหวยขายบ้านขายลูกขายเมียแทงได้เลยตอนนี้มาเฟียหวยคงเสียวแล้วมั้ง วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ